สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ กองทัพขยับแล้วค่ะลุยตั้งฉกโดรนผบทบคุมเองส่งกำลังเพิ่มสี่กองร้อยประชิดชายแดนปิดช่องทางธรรมชาติสู้ภัยคุกคามประเทศค่ะ กองทัพค่ะเตรียมจัดกำลังในอัตราของกองพลนะไปเสริมที่แนวชายแดนค่ะในเบื้องต้นได้กำหนดไว้เพิ่มเติมสี่กองร้อยค่ะรวมทั้งจัดเตรียมการเสริมอุปกรณ์เฝ้าตรวจในพื้นที่ตามแนวชายแดนด้วยนะเพิ่มความเข้มข้นในการซีลพื้นที่ชั้นในค่ะโดยกองทัพจัดกำลังสารวัตรทหารจากมณฑลทหารบกประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังประจำถิ่นค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามเส้นทางถนนในหมู่บ้านเป้าหมายเพื่อติดตามต่อค่ะ ตอนนี้ค่ะกองทัพบกกำลังจัดตั้งศูนย์อำนวยการอากาศยานไร้คนขับค่ะมีสถานะเป็นหน่วยเฉพาะกิจนำร่องก่อนที่จะตั้งเป็นหน่วยปกติขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกหรือว่าสปกทบค่ะมีผบทบควบคุมบังคับบัญชาค่ะแล้วก็สามารถมอนิเตอร์เห็นโดรนทั้งหมดในประเทศที่ลงทะเบียนจากนั้นก็จะประสานสั่งการไปที่กองทัพภาคโดยมีการจัดตั้งศูนย์ระดับกองทัพภาครองรับค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะสำนักข่าวไทยโพสต์ได้รายงานว่าเสริมกำลังชายแดนตั้งฉกโดรนแง้มแผนทบสกัดกั้นภัยคุกคามเป้าหมายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดขจัดปัญหาภัยคุกคามด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนอันเกิดจากการกระทำผิดกฎหมายนะทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์แรงงานเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ของการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมค่ะโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเตรียมเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมเพื่อสรุปแผนงานในสิ้นเดือนนี้กดปุ่มตัดริบบิ้นประกาศประเมินผลงานนะหรือว่า เค พี ไอ ค่ะของหน่วยปฏิบัติอย่างจริงจังนะคะด้วยการใช้หลักวิชาการมาคำนวณนะสำหรับการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนแล้วก็ภัยคุกคามด้านความมั่นคงค่ะซึ่งการกระทำความผิดกฎหมายนั้นเนี่ยนะกองทัพบกได้เตรียมข้อมูลในการนำเสนอแต่ตอนนี้เราได้ทำเรื่องเพิ่มเติมในการขออนุมัติกำลังเพื่อให้การทำงานสำเร็จผลตามนโยบายของรัฐบาลค่ะโดยมีการอนุมัติกำลังเพิ่มขึ้นในจุดที่ล่อแหลมค่ะเช่นช่องทางธรรมชาติโดยเป็นการเตรียมกำลังและก็เครื่องมือที่สนับสนุนได้เพื่อเสนอให้รัฐบาลอนุมัตินั่นเองค่ะซึ่งในแผนดังกล่าวค่ะได้มีการเตรียมนะคะจัดกำลังทหารในอัตราของกองพลไปเสริมที่แนวชายแดนค่ะในเบื้องต้นเนี่ยได้กำหนดไว้เพิ่มเติมสี่กองร้อยนะรวมทั้งจัดเตรียมการเสริมอุปกรณ์เฝ้าตรวจในพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการซีลพื้นที่ชั้นในค่ะโดยกองทัพค่ะจัดกำลังสารวัตรทหารจากมณฑลทหารบกประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะกำลังประจำถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามเส้นทางถนนในหมู่บ้านเป้าหมายเพื่อติดตามต่อค่ะที่สำคัญค่ะมีการปรับแนวทางการประสานงานกับตำรวจฝ่ายปกครองโดยมีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะเป็นเจ้าภาพเพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพมากขึ้นค่ะโดยในการปฏิบัติงานด้านการข่าวค่ะต้องพิสูจน์ทราบเส้นทางลำเลียงเพื่อสกัดกั้นป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพ ในกรณีที่มีการตรวจค้นจับกุมก็ขยายผลเพื่อแก้ไขปัญหาที่ต้นทางนะซึ่งที่ผ่านมาเมื่อมีการประสานไปยังกองกำลังชนกลุ่มน้อยนะคะมักได้รับการปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะกองทัพบกกำลังจัดตั้งศูนย์อำนวยการอากาศยานไร้คนขับมีสถานะเป็นหน่วยเฉพาะกิจนำร่องก่อนนะที่จะจัดตั้งหน่วยปกติขึ้นตรงกับศูนย์บัญชาการกองทัพบกนะมีผบทบควบคุมบังคับบัญชาค่ะสามารถมอนิเตอร์เห็นโดรนทั้งหมดในประเทศที่ลงทะเบียนจากนั้นก็จะประสานสั่งการไปที่กองทัพภาคค่ะโดยจะมีการจัดตั้งศูนย์นะคะระดับกองทัพภาครองรับจากนั้นก็จะเป็นการประสานงานในระดับการปฏิบัติค่ะโดยจะตั้งกองร้อยโดรนค่ะของทบซึ่งในหนึ่งกองร้อยจะประกอบไปด้วยสามหมวดปฏิบัติการค่ะจัดโดรนประจำการสามประเภทคือลาดตระเวนโจมตีลำเลียงซึ่งในอัตราหนึ่งหมวดปฏิบัติการเนี่ยจะจัดให้มีโดรน สามถึงสี่ ระบบนะโดยแต่ละระบบจะมีตัวโดรน สามถึงสี่ ลำนั่นเองค่ะซึ่งกรมยุทธการทหารบกค่ะยังได้วางโครงสร้างนะหน่วยจากกองร้อยลาดตระเวนเดิมที่มีอยู่ยกระดับเป็นกองร้อยโดรนค่ะโดยให้กำลังพลของกองร้อยมาฝึกฝนทักษะการใช้อุปกรณ์และเมื่อมีความพร้อมก็จะปรับเป็นหน่วยปกตินั่นเองนะคะเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะหรือมีการแจ้งข่าวสารกองพลซึ่งขึ้นภารกิจกองกำลังก็จะนำกองร้อยที่ฝึกนี้ขึ้นไปในพื้นที่โดยเลือกใช้โดรนตามภารกิจเช่นกรณีถ้าเกิดภัยพิบัติที่เชียงรายก็จะใช้กองพลที่ใกล้ที่สุดเช่นกองพลเจ็ดเข้าไปรับภารกิจพร้อมนำโดรนขนส่งเข้าไปในพื้นที่เช่นส่งอาหารสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ออกจากบ้านเรือนไม่ได้นะคะสำหรับศูนย์อำนวยการอากาศยานไร้คนขับค่ะจะเปิดตัวในต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะมีอัตราโดรนขนาดใหญ่ซึ่งมีประสิทธิภาพสูง standby อยู่ที่ศูนย์การบินทหารบกค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการคัดเลือกแบบจากหลายประเทศนะคะโดยเสนองบประมาณในการจัดหาในระยะแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะประจำการให้เสร็จสิ้นจำนวน สอง กองร้อยค่ะทีนี้ค่ะสถิติการสกัดกั้นจับกุมขบวนการขนยาเสพติดตามแนวชายแดนนะพบว่าไม่ถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะกองกำลังชายแดนของกองทัพบกสามารถยึดยาบ้าได้ เก้าสิบหก ล้านเม็ดหากใช้มาตรวัดของทบค่ะที่ได้ให้หน่วยงานทางวิชาการภายนอกในการวัด เค พี ไอ ค่ะที่ทำตามปีงบประมาณตามห้วงเวลาก็นับได้ว่าผ่านเกณฑ์นะแต่ก็ต้องดูว่าแนวทางการวัด เค พี ไอ หก เดือนระดับนโยบายตามที่รัฐมนตรีกลาโหมได้ประกาศไว้จะมีตัวชี้วัดอะไรเพิ่มเติมหรือขยับเกณฑ์ในการวัดให้สูงขึ้นหรือไม่นะซึ่งการปรับแนวทางเขย่าโครงสร้างเพิ่มขีดความสามารถในเรื่องของอุปกรณ์พิเศษทั้งหมดนั้นจะทำให้ปัญหาภัยคุกคามตามแนวชายแดนหมดไปหรือไม่ต้องรอชมนะอีกครึ่งปีนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ